ออกมาเลยพ่อออกมาเลย
เดินไปเลยธรรมชาติพ่อเลย
นี่นะครับจะเดินหลังค่อมนะครับนะฮะหลังจากปรับสมดุลร่างกายเสร็จนะครับ สามารถจะยืดหลังให้ตรงได้นะซึ่งญาติพี่น้องก็ไม่เชื่อว่าทำได้ แล้วเราก็ทำไม้เท้ากายสิทธิ์ให้หนึ่งอันฮะเป็นไม้ไผ่นะฮะนี่จากบ้านปรับยืดนะพ่อยืดยืดไว้อย่าอย่าเผลอเนี่ยครับอย่าอย่าเผลอนะครับเพราะถ้าเผลอแล้วก้มหน้าไม่ได้ เวลาเดินมองตรงๆพ่ออ้าวเดินไปที่รถครับพ่อ นี่ฮะเนี่ยฮะ เนี่ย คุณพ่อของอาจารย์ปราโมทบทบ
เดินด้านนี้
ยืดพ่อยืดช้าๆพ่อต้องเออเตือนตัวเองเนี่ยครับสำคัญนะครับ ต้องช้าๆนะครับ แล้วเงยหน้าไว้พ่อเงยหน้าไว้นะฮะพอก้มหน้าปุ๊บเนี่ยหลังจะค่อมนะฮะ พอหลังจากที่ปรับสมดุลเส้นประธานหลังเรียบร้อยนะครับ หลังที่ค่อมงุ้มนะครับ จะสามารถยืดตัวได้ แต่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมช่วยนะครับนะฮะต่อเนื่องระยะหนึ่งก็จะเคยชินนะฮะเนี่ย เป็นไงครับไม้ใช้ได้ดีนะครับ
เบาดีครับคุณหมอขอบคุณมากครับคุณหมอ
นะฮะโอเคเบานะฮะ ครับโอเคไม้เท้ากายสิทธิ์ฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับโอเคฮะโชคดีฮะโชคดีครับโชคดีครับโชคดี
ขอบคุณครับคุณหมอครับ